สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พี่น้องจ๋า ได้ส้ม เขาเอิ้นส้มหยังแม่
โอ้หลายจ้ะ มีบักยม มีบักม่วง
ผล
บักขาม
ผลไม้ดองหรือว่าแช่อิ่ม
ผลไม้ดองจ้ะ
มีองุ่นเด้มีมะยม
จ้า
มีอิหยังเขาเอิ้นหยัง อันนี้บักม่วงน้อย อันนี้เขาเอิ้นหยังอ่ะ
อิหยังแม่มะดันบ่
มันดัน ได้พุทรามานำพี่น้อง
อันนี้อิหยังแม่องุ่นบ่
จ้ะสิได้กินบ่นี่
องุ่นดองเลยพุทราพุทรานี่พุทราสดจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ะ กิน กินจ้ะ มาบักยม
อืมลองไปนะ
บักม่วง เป็นไงแม่
ก็ส้มจนเนาะ
เสียงยำแม่ใส่เป็นเสียงพี่น้องมาจ้ะอืม
มะขาม
กินส้มบ่ส้มเป็นไปบ่ได้จ้ะ กินส้มต้องส้มจ้ะ
ดองอยู่แล้วมันส้มจ้ะอืมตายบ่แม่กินจ้ะ
จ้ะ
<laughs> อืมยังสีนี่สะใจพี่น้องอืม
แซ่บ
ย่างสูงจังมื้อเนี่ย
ปวดขาจ้ะ
<laughs> ปวดนะ
ก้มอ่ะ
เอาหุ่นดองห่วยมันก็มีแต่น้ำส้มๆเนี่ย <laughs> ดองนะสิหวานบ่แม่นเด้อบัด
มันบ่แม่นแช่อิ่มเด้อจ้ะ แช่อิ่มมันสิหวาน ดองปานใดก็ส้มคือเก่าเด้อปาดโธ่มะม่วงมันเป็นทรงบ่มีในจ้ะบ่มีร่องในเห็นไหม
เผ็ดเด้อดึงคักอันนี้กับมันดันลุยว้ายเบิ่งพี่น้อง ห่วย เนาะ
อืม
อืม พอฟังแสบพุทราเป็นนางเอก ในเรื่อง
ขามดอง อืม แม่นเนาะ
อืมพี่น้อง แซ่บ
ตึกไหนก็เป็น
แต่ว่ากินแล้วส้ม
ลองบักดันมันกันนะอืม อืม
พอแล้วพี่น้อง ไม่เก็บพ่อไปฉันพ่อละ พ่อแล้วพี่น้อง ส้มดีอยู่
แซ่บคือเก่าจ้ะ อืม
แสดงว่าแม่เก็บกินต่อจ้ะพี่น้อง
กินอีกคำก่อนโซ่มีพิน
พอจ้ะพอแล้ว สมแพง
อย่าง อร่อยจ้ะ เอาไว้พี่น้องจ้ะ ส้มแต่ก็แซ่บจ้ะ
พี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมช่องของแม่เพ็ญ Channel จ้าขอบคุณหลายๆที่เกิดมา เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของแม่เพ็ญ Channel เป็นกำลังใจให้ช่องของแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบ เด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณภูมิใจที่พี่น้องเข้ามาเบิ่งเนาะ
จ้า
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องสู้บ่ไหวจ้า แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบกลับไปแล้วจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ